เปิดสถิติ 4 นักตบสาวไทยสุดปัง หลังจบรอบแรก VNL 2022 สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็จะพาทุกคนไปติดตามสถิติของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับที่จบการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 ในรอบแรกด้วยผลงาน 12 นัดนะครับ ชนะ 5 แพ้ 7 มี 15 คะแนนอยู่ในอันดับที่ 8 ของตารางนะครับขณะที่ผลงานของทัพนักตบสาวไทยนะครับในตำแหน่งต่างๆที่ติดอันดับต้นๆของเนชั่นลีก 2022 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับ Best Scorer นะครับ อันดับ 1 นะครับเฮอร์บอตบิดนะครับจากเบลเยียม 306 คะแนน พิมพิชยากกลำนะครับจากทีมชาติไทยอยู่อันดับที่ 4 นะครับ 218 คะแนนแล้วก็ชัชชุอรโมกศรีนะครับอันดับที่ 6 นะครับจากทีมชาติไทย 202 คะแนนนะครับ Best Attack นะครับ อันดับ 1 ได้แก่เฮอร์บอตบิดนะฮะจากเบลเยียมนะฮะได้คะแนน 282 คะแนนนะครับ พิมพิชยากกลำอยู่ที่อันดับที่ 4 นะครับได้ 196 คะแนนนะครับ ตำแหน่ง Best Blocker นะครับอันดับ 1 ได้แก่ดาซินวาอานาคาโรดิวานะฮะจากบราซิลได้ 52 คะแนนส่วนบุ๋มบิ๋มอยู่อันดับ 8 นะครับชัชชุอรโมกศรีได้ 29 คะแนนนะฮะในตำแหน่งบล็อกนะครับ Best Serve นะครับอันดับ 1 ได้แก่ฟานลิกเคียนล่านะฮะจากแคนาดา 20 คะแนนนะฮะ น้องบีมพิมพิชยากกลำจากทีมชาติไทยนะฮะอยู่อันดับที่ 5 ได้ 11 คะแนนครับ Best Setter นะครับอันดับ 1 นะฮะทีมชาติไทยพรพันธ์เกิดปราชนะฮะ 475 คะแนนอันดับที่ 2 โวโลสนะครับโจอันนาจากโปแลนด์นะครับ 305 คะแนนนะครับ Best Digger นะฮะก็คือขุดบอลยอดเยี่ยมนะครับอันดับ 1 ได้แก่สเตนเซลมาเรียจากโปแลนด์ 176 คะแนนนะครับ อันดับ 1 เช่นเดียวกันนะครับโคจิมะมานามินะฮะจากญี่ปุ่น 176 คะแนน เพียวอัชราพรคงยศอยู่อันดับที่ 10 นะฮะได้ 111 คะแนนนะฮะและอันดับที่ 11 ก็เป็นของไทยเช่นกันนะฮะชัชชุอรโมกศรี 109 คะแนนนะฮะ และ Best Receive นะฮะ Receive นะฮะก็คือการรับบอลยอดเยี่ยมนะฮะอันดับ 1 ได้แก่โปกานี่แอนนาจากเยอรมนี 162 คะแนนนะฮะ น้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีอยู่อันดับที่ 6 นะครับ 108 คะแนนนะครับอันนี้ก็ถือว่านักตบสาวไทยสุดยอดไปเลยนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตให้ฟังทุกวันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ